โอ้ สบายสบายพี่
สบายครับ
ผมเป็นตั้งแต่กำเนิดครับก็ใช้ชีวิตปกติครับ
คนที่บ้านสอนการปรับตัวกับร่างกายของเรายังไงบ้างไหม
คุณแม่ก็จะสอนเหมือนว่าพี่ชายกินข้าวเสร็จต้องล้างจานเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็เหมือนกันครับผม ก็กินข้าวเสร็จต้องล้างจานเองถ้าอยากใส่เสื้อ สวยๆสะอาดก็ต้องไปซักเองครับ ที่แรกพ่อไม่ให้เราไปเรียนเพราะว่าพ่อกลัวว่าเราจะโดนเพื่อนล้ออะไรแบบนี้ครับผม
ค่ะ
ก็พอน้องเข้าเรียนเราก็อยากเข้าด้วยก็ไปขอพ่อแม่ว่าผมจะเข้าเรียน
อ๋อ
พอเรียนไปสักพักอยู่ชั้นป.3 ครับโดนเพื่อนล้อกลับไปบอกพ่อผมไม่อยากเรียนแล้วเพราะว่า
อืม
เพื่อนชอบแกล้งอะไรแบบนี้ครับ
อืม
พ่อบอกว่า พ่อเคยบังคับให้เรียนไหมผมว่าพ่อไม่เคยบังคับ แล้วใครอยากเรียนผมว่าผมอยากเรียนแต่สัญญาที่เธอสัญญากับพ่อครั้งแรกเธอสัญญายังไงเธอสัญญาจะเรียนให้จบใช่ไหม ผมว่าใช่พ่อไม่ให้เธอลาออกพ่อให้เธอเรียนให้จบ อย่างน้อยจบแค่ป.6 ก็ได้เพราะว่าเธอก็ได้ทำตามสัญญาเธออยากเรียนให้จบแล้วครับ
ทำไมถึงอยากเรียนฮะ
ที่เราอยากมีเพื่อนครับ แต่ว่าพอเรามีเพื่อนเราโดนเพื่อนล้อเพื่อนอะไรแบบนี้ เราทำให้เราท้อ
เวลาที่เกิด ท้อเนี่ยเราใช้อะไรในการให้กำลังใจตัวเองให้ก้าวข้ามไปได้อะ
ผมก็จะนึกถึงคำพูดของพ่อ พ่อบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากอาบน้ำต้องอาบน้ำให้เปียกทั้งตัว ถ้าเราอยากทำอะไรต้องทำให้สุดไม่ว่าผลจะออกมายังไง ถ้าเราทำสุดแล้ว ก็ปล่อยไป
ผมถามเรื่องการดำเนินชีวิตนิดนึงฮะสมมติไปโรงเรียนอย่างเงี้ย
ครับ
ไปยังไงฮะ
พ่อแม่ก็จะส่งไปเรียนโรงเรียนกับปกติเรียนใน โรงเรียนที่ไม่มีคนพิการเลยครับผมเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนนั้น
อืม
กินข้าวเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้
ก็ทำเองหมด
อืม
ทำเองหมดเลยครับผม
คือคุณพ่อคุณแม่บอกเลยบอกว่าต้องทำยังไงต้องทำเองทั้งหมด
ไม่ครับพ่อแม่ไม่ได้บอกครับ เพราะว่าที่แรกพ่อไม่ให้เราไปเรียนเพราะว่าพ่อกลัวว่าเราจะโดนเพื่อนล้ออะไรแบบนี้ครับผม
ค่ะ
ก็พอน้องเข้าเรียนเราก็อยากเข้าด้วยก็ไปขอพ่อแม่ว่าผมจะเข้าเรียน
อ๋อ
พ่อแม่ว่าส่งเรียนได้แต่ถ้าเกิดว่าเธออยากเรียนต้องเรียนให้จบ ถ้าเรียนไม่จบพ่อไม่ยอมไม่ส่งให้
ครับ
อืม
พอเรียนไปสักพักอยู่ชั้นป.3 ครับโดนเพื่อนล้อกลับไปบอกพ่อผมไม่อยากเรียนแล้วเพราะว่า
อืม
เพื่อนชอบแกล้งอะไรแบบนี้ครับ
อืม
พ่อบอกว่า พ่อเคยบังคับให้เรียนไหมผมว่าพ่อไม่เคยบังคับ แล้วใครอยากเรียนผมว่าผมอยากเรียนแต่สัญญาที่เธอสัญญากับพ่อครั้งแรกเธอสัญญายังไงเธอสัญญาจะเรียนให้จบใช่ไหม ผมว่าใช่พ่อไม่ให้เธอลาออกพ่อให้เธอเรียนให้จบ อย่างน้อยจบแค่ป.6 ก็ได้เพราะว่าเธอก็ได้ทำตามสัญญาเธออยากเรียนให้จบแล้วครับ
ครับ
อืมโหคุณพ่อสอนดีมากเลย
แล้ว ทำไมถึงอยากเรียนฮะ
ที่เราอยากมีเพื่อนครับ
อืม
แต่ว่าพอเรามีเพื่อนเราโดนเพื่อนล้อเพื่อนอะไรแบบนี้เราทำให้เราท้อ
อืม
อืม
แต่มีเพื่อนที่ทำให้เราท้อก็มีเพื่อนที่ทำให้เรามีกำลังใจที่จะสู้ต่อ
อืม
แล้วท้ายสุดเราเรียนถึงชั้นไหนครับ
เมื่อมีนาที่ผ่านมาเพิ่งจบปวส. ครับ
โอ
โอ้
อื้ ม
เก่งจังเลยค่ะ แล้วปัจจุบันทำงานอะไรอยู่คะ
ก็ก่อนโควิดผมก็จะออกไปขายของตามตลาดนัดช่วงที่ไม่มีเรียนก็จะออกไปขาย แล้วก็พอมีออเดอร์ก็จะรับสกรีนเสื้อเพ้นแก้ว แล้วก็ออกไปทำกิจกรรมจิตอาสากับกลุ่มเพื่อนๆครับ
อ
โอ้โ
โอ้โห
ื ม
ห
เป็นจิตอาสาด้วย
เดี๋ยว ผมถามหน่อยดิจิตอาสาพี่ทำอะไรฮะ
ครับ งานจิตอาสาแรกก็คือไปทำความสะอาดสถานท่องเที่ยวเพื่อให้คนที่สูงอายุคนพิการได้เข้า
ครับ
ใช้งานสะดวกครับ
โห
จิตใจนะ
แบล้อไปทำกับเพื่อน
ครับผมก็จะมีกลุ่มเพื่อน
แล้วอะไรที่ทำให้เราเลือกไปทำงานจิตอาสาคะ
ที่แรกผมคิดว่า ความสุขของผมคือขอให้มีเงินอย่างเดียว
อืม
มีเงินมีชีวิตที่ดีพอแล้วแต่ว่าพอเราไปทำในจิตอาสานั้นเรารู้เลยว่าเงินมากเท่าไหร่มันไม่สามารถให้เรามีความสุขได้แต่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขคือรอยยิ้มจากทุกคนที่เราเข้าไปช่วยครับ
อืม
รอยยิ้มเขาส่งมามันรู้สึกว่ามัน มากกว่าเงินที่เรามีอยู่อีกครับ
ครับ
แล้วแบล้อครับแล้วเวลาไปขายของครับเราไปขายยังไงอะครับ
อืม
ก็ผมก็จะทำเป็นรถชอเล่3 ล้อสำหรับคนพิการครับไปขายของครับ
ครับ
พอช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ไปขายของ หยุด
อืม
อืม
สักพักหนึ่งพอ ตลาดเปิดก็จะไปขายรถดันเสียครับ ก็เลยตอนนี้ก็เลยไม่ได้
ยังไม่ได้ขาย
ออกทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ
แบล้อครับแล้วถ้าเกิดคนที่กำลังดูรายการแล้วเนี่ยกำลังดูเราอยู่ เราอยากจะบอกอะไรเขาครับ
ผมอยากให้เขา อย่ามองผมแค่ว่าสงสารผมแต่อยากให้คุณมองผมให้เป็นพลังที่จะสู้
อืม
อืม
ถ้าคุณ มองผมแค่คะแนนว่าสงสารผม คุณก็อยากเอาเงินเอาทองเอาสิ่งของมาให้ผมซึ่งสิ่งตรงนั้นมันไม่สำคัญสำหรับผมผมต้องการที่จะมีงานทำต้องการที่จะออกไป ช่วยจิตอาสาทำกิจกรรมต่างๆได้ครับผม
โอ้โห
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
คือผมอยากได้ทุนเพื่อไปซ่อมแซมรถของผมครับผม
พี่ต้องได้ฮะ
ครับ
ต้องได้แน่นอนนะครับ
พี่ได้เลยตอนนี้อ่ะ
ไม่รู้
พร้อมที่จะแสดงความสามารถหรือยังคะ
พร้อมเลยครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
ครับ
แบเลาะเนี่ยครับ สมัครมาร่วมรายการด้วยตัวเองนะครับ ด้วยการถ่ายคลิป ถ่ายเองแล้วก็ส่งมาที่รายการครับเดี๋ยวเราชมพร้อมๆกันนะครับทางนี้ครับเชิญครับแบเลาะครับหันมามองด้านนี้ครับ
ครับผม สวัสดีครับผมชื่อนายอับดุลเลาะห์ มะลีเป็นคนจังหวัดสงขลาครับผมมีความสามารถดังนี้นะครับ คือผมสามารถขับรถชอเล่หรือรถสำหรับคนพิการเพื่อออกไปทำกิจกรรมและก็ขายของตามตลาดนัดนะครับสามารถตัดต่อวิดีโอได้นะครับผมมีความฝันอยากจะออกรายการ Super 100 เพื่อเอาความสามารถมาโชว์แลกกับความฝันที่ผมต้องการนะครับผมขอบคุณครับ
นี่แหละครับ ถ่ายทำเอง มีทางเดียวที่เราจะพิสูจน์ความสามารถเขาได้ว่าที่เขาบอกว่าเขาตัดต่อคลิปได้เนี่ยเขาทำเป็นจริงหรือเปล่าผมจะมอบหมายภารกิจให้แบเลาะ เป็นผู้กำกับคลิป
ครับผม
ทีมงานครับผมขออุปกรณ์ให้แบเลาะด้วยครับ ผมมีนักแสดง3คน
ครับผม
แบเลาะเลือกได้เลยคุณต้องมีการคัดเลือกก่อนไหมว่าจะเลือกคนไหนบุคลิกยังไง
ไม่นะ
ยังจะใช้เขาอีกเหรอคะ
ให้พี่หอยครับผม
พี่หอยเชิญพี่หอยเชิญครับเชิญครับมา
ครับผม ได้อยู่แล้ว
ร่วมถ่ายคลิปเลยครับ เป็นผู้กำกับเลยนะครับเป็นผู้กำกับเลย
ได้ครับผม
เดี๋ยวผมไปอยู่ข้างๆพี่โต
ครับ
ให้ผมทำอะไรครับผม
เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยว อะไรคืออะไรคืออะไร
พี่เพนครับ
วิดพื้น ชีวิตผมจะไม่ได้ต้องทำอะไรนอกจากวิดพื้น
ใช่ครับผม
โอเคพร้อมอ่ะ
พี่หอยเตรียมตัวเทสหนึ่งท่าพี่พื้น
โอ้โหครับ
ครับ
พัดเลยเหรอ
ครับผม
ผมยังไม่ทันทำอะไร ขอเป็น action ก่อนได้ไหมฮะ
เขาอยากแสดง
พี่หอยท่าพี่พื้นเตรียม
โอ้โหดูครับดูครับนี่
โอ้มันยืดยืดเส้นฮะ
อบอุ่นร่างกายอบอุ่นร่างกายครับ5 ทีสบายครับ
สบาย
น่าจะยังมีแรง
5 4 3 2 action
หนึ่ง
1
สอง
สอง แกแกล้งสั่นเหมือนนะ
สาม
สาม
ครับ
อะไรครับได้แล้วเหรอ อ๋อ
โอ้เปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมครับ
เปลี่ยนมุมกล้อง
เปลี่ยนมุมกล้อง
ครับมุมกล้องใหม่ครับ
ครับ
สีหน้าต้องจัดนะภาพ close up
เห็นหน้าผมไหม
ไม่เห็นครับ
เอ้า แล้วพี่ผู้กำกับจับอะไรอยู่เหรอครับ
ดูแล้วจับไข่ครับ
มันกว้างแล้วไงกว้างเห็นกว้างแล้ว
เขาซียูใคร
แคบควรจะ
พี่ถอยหน่อยพี่ถอยหน่อยพี่ถอยหน่อย
อ๋อแค่ถอยโอ้โทษผู้กำกับอ่ะโอเค
ถ้าพี่พื้น3 2 action
เฮ้ย โอ้
ครับครับ
เอาชัดแล้วเหรอ
ครับผม
ได้เห็นสีหน้าผมชัดมากแล้วนะฮะ
ครับ
โอเคโอเคยังไงต่อฮะเรียบร้อย
เทปสุดท้ายครับเอา อยากให้หน้าตอนที่พี่ ขึ้นมาแล้วก็หันหน้ามาใส่กล้อง
วิทอยู่แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ ยิ้ม
มีคำพูดด้วยครับ
ว่า
พี่อยากฝากอะไรกับ เคสส้มไหมครับ
เค้ก
เอาละพี่จังหวะนี้ละพี่
บอกเลยว่าผมติดตามพี่
อ๋อเหรอเอาปึ๊บหนึ่งปึ๊บหันแล้วก็บอกอะไรกับเค้กส้ม
ครับผม
เอาได้
เอาแค่หน้าครับผม
เอาแค่หน้าแสดงว่าผมสามารถอย่างนี้ได้
โอเค
เป็นการมุมกล้องหลอกพร้อม
Record 5 4 3 2 action
เค้กส้มจ้ะ รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
ครับ
คุณคิดว่าผมอายไหม
พี่หอย
ฮะ
ผมนึกกด
ลืมก่อน ว่าหลังก็กดไอ้ปุ่มแดงๆก่อน
เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นมุกทีมงานหรือไม่ได้กดจริงๆ
มุกผมเอง
โอเคน่ารักมากครับ
สุดยอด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 
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอให้แบเลาะผมตัดต่อก่อน
เฮ้ยได้นะเฮ้ย
พี่หอยไปรอชม
ตัดต่อได้
เดี๋ยวให้เวลาตัดต่อครับ
เฮ้ย เอาจริงเลยเหรอ
ตอนนี้กำลังจะเข้าโปรแกรมตัดต่อครับ
ฉันทำอะไรได้ด้วยตัวเองหมดเลยนะ
นี่เขามีช่องส่วนตัวด้วยนะครับ
แล้วฮะ
ช่องทาง YouTube ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ชื่อช่องว่า
เบลละนิ้วเดียวครับ
แบเลาะนิ้วเดียว แล้วแบเลาะมากรุงเทพบ่อยไหมครับ
มาบ่อยครับผมก็ของสมาคม
อ๋อ
มาทำกิจกรรมประชุมชมรมอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ยิ้มยิ้มอะไร ยิ้มอะไร ชอบ
ชอบผลงานตัวเองไง
โอเคครับ
เสร็จไหมครับ
ครับผม
ทางกรรมการครับแบเลาะตัดต่อเสร็จแล้วครับทีมงานครับ นำไฟล์ที่ได้ไปโหลดขึ้นจอเลยครับเชิญครับ แล้วก็รบกวนขอวีลแชร์ของแบเลาะด้วยครับเดี๋ยวให้แบเลาะมารอ
กว้างๆ โอเคจ้ะ
เนี่ยฮะแข็งแรงมาก
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
สุดยอดว่ะ
จริงๆนี่เป็นวีลแชร์ไฟฟ้านะครับแต่ว่าตอนที่มากรุงเทพหนเนี่ยครับบางอย่างเสียครับ
อ๋อ
มีระบบบางอย่างเสียไม่จริงๆเขาสามารถ
ใช่ครับ
บังคับเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ควบคุมได้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับผม
อ๋อ
ทางคณะกรรมการครับผลงานการกำกับสร้างสรรค์และตัดต่อของแบเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วขอชมคลิปที่สร้างสรรค์โดยแบเลาะครับ
โอ้โฮ
หนึ่ง
โอ้โห
เค้กส้มจ้า รักนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
เขาเลือกมุมกล้องดีเขาเลือกมุมกล้องดีจังหวะดีด้วย
จังหวะดีจังหวะดนตรีได้หมด
จังหวะดีมุมกล้องดี เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับออกแนว extreme ครับ
จริงป่ะฮะ
ทีมงานครับขอภารกิจสุดท้ายของแบนล้อครับ โรลเลอร์โดมไทยแลนด์ครับ
ฮะ เล่นสเก็ตเหรอ
เรามาทำอะไรที่นี่ครับ
เล่นสเก็ตบอร์ดเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้ชายคนนี้ครับทำได้หลายอย่างมากครับ และนี่คืออีกหนึ่งกีฬาที่เขาชื่นชอบครับ มาแล้วครับสเก็ตบอร์ดครับ วันนี้ต้องเจอกับทีมงานครับ สองคนนี้วันนี้กำลังกันครับ
นี่คือทำอะไรครับ
สูบลูกโป่งครับ
โอ้โห
สองแรงบวกครับ
แม่บางจริงๆ
โจทย์ที่เราท้าทายแบร์ล้อคือให้สเก็ตบอร์ด100 เมตร1รอบเนี่ยครับต้องเข้าเส้นชัยก่อนลูกโป่งแตก แบร์ล้อครับโจทย์นี้ความยากคืออะไรครับ
สนามมันลื่นครับผม
ลื่นใช่ไหมครับ
ใช่ปกติผมจะใช้เป็นคอนกรีตครับ
ครับ
แต่มันเจอสนามจริงที่เราจะไถมันไม่ติดถนนมันไม่เกาะถนนไห้มครับ
โอ คือไม่คุ้นชินยากกว่าเดิม
ยากครับ
ยากกว่าเดิมสู้ๆนะสู้ๆนะอย่าแพ้ทีมงานซูเปอร์เรดนะพร้อมนะครับพวกเราครับขอกำลังใจให้กับแบร์ล้อด้วยครับ
ครับผม ครับ นะครับ
เข้าสู่ภารกิจเลยครับ ครับ ทีมงานเราสองคนครับ
นี่
เตรียมตัวนะครับ
โอ้มีเครื่องมีเครื่อง
โอ้นี่ลึกขึ้น
ไปแล้วครับ จอข้างล่างนะครับคือทีมงานสูบลูกโป่งครับ และนี่แบนล้อครับไปแล้วครับ จังหวะการเทโค้งจะยากหน่อยนะครับ
เข้าโค้งเข้าโค้ง
ใช่ครับ
แต่ว่าเรามีถุงใส่นะครับที่ตรงมือเนาะ มาแล้วครับ ลูกโป่งใหญ่ไม่หยุดแล้วครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ลูกโป่งโตขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้โหนี่แบนล้อ
สับเลยฮะสับเลยฮะ
สู้เต็มที่ครับ เอาแล้วครับกลับตัวแล้วครับ เข้าโค้งแล้วครับ กำลังจะเข้าสู่เส้นชัยครับ โค้งนี้เข้าเส้นตรงแล้วครับ เส้นตรงสุดท้ายครับ ลูกโป่งลูกโป่ง เอ้ย
วินสวิตช์มา
โอ้โห แบลอยอดเยี่ยมมากครับ
ครับ
แบลอครับเดี๋ยวพี่ซุปพาไปตรงกลางเวทีครับ ทั้งน้ำการครับ แบเลาะคนนี้ชีวิตเขาไม่ง่ายนะครับแต่ว่าเขามีรอยยิ้มตลอดเวลาที่อยู่กับพวกเราและความคิดเขาคมมากครับทั้ง3ท่านครับรู้สึกไงกับแบเลาะครับ
ครูดีใจมากที่ได้เจอแบเลาะวันนี้มันสร้างแรงใจให้ครูและครูเชื่อว่าอีกหลายๆคนมากๆเลยอะตลอดเวลาที่เราอยู่ตรงนี้เราจะเห็นรอยยิ้มแล้วไม่ใช่แค่เขายิ้มอย่างเดียวเขาทำให้พวกเรายิ้มหัวเราะออกมาได้ด้วยอะแสดงว่าข้างในของแบเลาะมันมีความสุขมาก
ครับ
แบเลาะเจ๋งมากในการเลือกใช้ชีวิตนะคะเขาเห็นคุณค่าในตัวของเขาจริงๆอะแล้วอันนี้มันเป็นกระบอกเสียงที่ดีที่เราจะพูดแทนอีกหลายๆคนที่อาจจะมีร่างกายไม่ได้สมบูรณ์ทุกคนเหล่านั้นเขาอยากให้เห็นคุณค่ามากกว่าที่จะมาสงสารซึ่งวันนี้สิ่งที่แบเลาะทำมันพิสูจน์หมดเลยค่ะ ไม่มีคำว่าสงสารให้เลยค่ะมีแต่คำว่านี่คือไอดอลทั้งรักชีวิตตัวเองอย่างดีแล้วยังไปมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้อีกสุดยอดมนุษย์จริงๆค่ะปรบมือให้เลยค่ะ
ครับ
ท่านผู้การครับ แบเลาะพิสูจน์ให้เราเห็นว่าคนพิการ ไม่ได้ต้องการความสงสารครับเขาต้องการโอกาส และที่เขามาซุปเปอร์ฮันเดรดวันนี้ครับก็คือรถที่เขาใช้ประกอบอาชีพเสียครับเขาจึงมาเพื่อขอความฝันเป็นสิ่งนี้ครับของงบประมาณในการซ่อมแซมรถที่เขารักที่สุดครับทั้ง3ท่านครับ
นักแสดงนำคะ
สำหรับผู้กำกับของผม ที่สร้างสรรค์ผลงานได้ดี และทำให้พวกเรามีความสุขมากๆนะครับ พวกเราให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ครับ
แบเลาะครับ พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของแบเลาะ เรื่องราวความสามารถและความฝันของแบเลาะให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบพอท่านทราบว่ารถของเรามีปัญหาก็ให้ทีมงานติดต่อปรึกษาแล้วก็ทราบมาว่างบประมาณในการซ่อมแซมเนี่ย ประมาณ 40,000 บาท ทางผู้ใหญ่ King Power บอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาครับมอบงบซ่อมแซมให้แบเลาะ 40,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับ
แล้วพอท่านทราบว่าวีลแชร์พามากรุงเทพแล้วเสีย
เฮ้ย
มอบเพิ่มให้ไปซ่อมวีลแชร์อีก 5,000 บาทครับ
ครับครับ
แล้วยังฝากงบประมาณให้แบเลาะใช้ในการประกอบอาชีพอีก 10,000 บาท
โอ้โห
รวมวันนี้นะครับมอบให้แบเลาะจาก King Power 55,000 บาทจาก King Power ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ